เป็นน้ำป่ามาเลยนี่ ท่วมเต็มเลยเนี่ยเนี่ยน้ำไหลแรงมากนะนี่นี่ เนี่ยแยกห้วยยางนะเนี่ย น้ำไหลแรงมากเลยนะเนี่ยข้ามถนนนะเนี่ย ใช่ไหมรถสิบล้อเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้นี่ น้ำเต็มมากเลยอะดูดินี่แยกห้วยยางนะเนี่ย หน้าร้านตำป่า โอ้โห ไม่เหลือไม่เหลือ อุ้ย จะดับไหมวันนี้เนี่ยร้านตำป่า อยู่ใต้บาดาลแล้วตำป่า อือหือเนี่ย เนี่ยร้านตำป่าอยู่ใต้บาดาลแล้วว่ะ อือหือ ไม่น่ากลัว เนี่ย อุ้ย ดับไหมเนี่ย